สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทีมงานจะพาท่านไปเที่ยว แก่งคุดคู้ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย เชิญชมครับ วันที่ทีมงานไปเที่ยวแก่งคุดคู้ตรงกับวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในช่วงเทศกาลออกพรรษาพอดีครับ วันดังกล่าวทีมงาน กลับจากเที่ยวอำเภอเชียงคาน มุ่งหน้าไปแก่งคุดคู้ ซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอเชียงคานประมาณ แปดถึงเก้า กิโลครับ แต่เหตุที่ทีมงานไม่เคยไปที่แก่งคุดคู้มาก่อนทำให้ทีมงานหลงทางครับ ได้ขับรถวิ่งเลยแก่งคุดคู้ไปประมาณสัก รวมทางระยะทางประมาณสักสิบสองกิโลครับ ก็เลย ถ่ายภาพ ทิวทัศน์ริมฝั่งแม่น้ำโขงมาให้ท่านชมครับ ก็ก็สวยดีอีกแบบนะครับ อันนี้คือภาพทิวทัศน์ริมโขงครับ ซึ่งคู่ขนาน กับประเทศลาวนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ กั้นระหว่างกลางคือแม่น้ำโขงครับ ฝั่งตรงข้ามไกลๆก็คือส่วนมากที่เป็นป่านะครับ คือประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประเทศลาวครับ
แม่ค้าเอาร้านอะไรพ่อ
ร้านนี้เลย
เลือกอะไรค่ะ
นะ
ไอ้เก๋มานี่ดิถ่ายรูป
สวยไหม สวยไหม แม่ค้าแม่ค้าขอเรียกเข้ากล้องนิดน
อ๋อึค่ะ
งจะได้แนะนำร้าน
โอเคโอเคโอเค
โอเคค่ะร้านอยู่ตรงนี้นะคะพี่
ร้านอะไรนะ
โอเค
อะไรที่ไหนเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรแกงกุ๊ก
ขายหลายอย่าง แกงพุพูค่ะ
ขอบคุณนะ
อ๋อ
โอเคนะ
ติดกับทางบันไดลงนะคะ
โอเค
ขายเสื้อผ้าเสื้อยืดค่ะหลักกิโลตรงนี้พี่ถ่ายรูปยัง
อ๋อ เชื่อไหม ยังเราหลงไปนู่นเลย
ถ่ายเลยค่ะแล้วก็ตรงนู้นสวย
อ๋อโอเค
ไปถ่ายรูปได้เลยมีหมวกแล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
เนี่ยค่ะขอบคุณค่ะ
มาถึงแล้วครับแก่งคุดคู้เป็นหลักกิโลเมตรที่ศูนย์ครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ทีมงานก็ไปซื้อหมวกครับ เพราะว่าอากาศวันนี้ออกจะร้อนๆหน่อยนะครับ ครับเมื่อมาถึง ทีมงานก็จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ที่หลักกิโลเมตรที่ศูนย์ของแก่งคุดคู้ไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ และเนื่องจากวันนี้ตรงกับวันที่ สิบแปด ตุลาคม ซึ่งเป็นวันศุกร์พอดีนะครับ ก็ทางราชการ ก็ยังไม่ได้ปิดทำการนะครับ จึงทำให้นักท่องเที่ยว มีไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ยังมีพอสมควรนะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานก็จะพาท่านไปเลิศไปเดินชมรอบๆแก่งคุดคู้นะครับ ครับสภาพบรรยากาศทั่วๆไปของแก่งคุดคู้นะครับ ก็ทีมงานก็ดูแล้วก็สะอาดสะอ้านดีครับ น่าเที่ยวมากครับ ตื่นตาตื่นใจ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกของทีมงานที่ได้มาเที่ยวแก่งคุดคู้แห่งนี้นะครับ เท่าที่ทีมงานสังเกตดูก็จะมีร้านอาหารนะครับ ริมแม่น้ำโขง แล้วก็มีเรือจอดบริการนักท่องเที่ยวครับ นี่ครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมานั่งทานกับข้าวทานอาหารอยู่นะครับ ไปครับ เดินเที่ยวกันต่อครับ นี่แหละครับก็มีนักท่องเที่ยวบ้างประปรายครับ ซึ่งขณะนี้ก็เป็นวันศุกร์นะหากเป็นเทศกาลหยุดยาวหรือว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะกว่านี้แหละครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเดิน ริมโขงครับ ก็เดินไปเรื่อยๆเพื่อหาแหล่งท่องเที่ยวแล้วครับ ทีมงานได้สังเกตดูว่าป้ายแก่งคุดคู้เนี่ย เมื่อกี้ทีมงานน่าจะถ่ายด้านหลังป้ายครับ ทีมงานก็เลยไปด้านหน้าเพื่อถ่ายภาพชื่อแก่งให้ครบถ้วนให้ถูกต้องนะครับ ดูนะครับ จะเป็นแบบนี้แหละครับ ป้ายครับ ครับ อันนี้คือนั่นเป็นเป็นอาคารส่วนราชการนะครับ นี่ครับ นี่ป้ายเต็มจะเป็นแบบนี้แหละครับ แก่งคุดคู้นะครับ ภาษาอังกฤษครับตอนนี้ทีมงานจะเดินเรียบฝั่งโขงครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็ก็เพิ่งมาก็ตื่นตาตื่นใจครับป้ายที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่ครับ ก็คือฝั่งซ้ายมือคือประเทศลาวครับ ข้ามฝั่งโขงไปด้านโน้นครับ ส่วนฝั่งขวามือคือประเทศไทย ส่วนนี้คือจังหวัดเลยครับ ทีมงานกำลังเดินท่องเที่ยวไปรอบๆครับนี่ก็เจอนักท่องเที่ยว กำลังพักผ่อนครับ ตรงนี้น่าจะเป็นเรือ เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวครับ ถึงแล้วครับ น่าจะเป็นแลนด์มาร์คของ แก่งคุดคู้นะครับ เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวยืนถ่ายรูปหรือว่าชม แก่งคุดคู้ ชมแม่น้ำโขงและฝั่งลาวนะครับ สวยงามครับ ตอนนี้ทีมงานก็ได้ถ่ายรูปหรือว่าถ่าย วิดีโอเป็นที่ระลึกนะครับ ซึ่งตรงนี้ตำแหน่งนี้ก็สวยงามนะครับด้านหลังคือ ประเทศลาวนะครับ ตอนนี้เชิญชมบรรยากาศรอบๆของแก่งคุดคู้ครับ เดินไปเดินมาทีมงานเห็นรูปปั้นรูปหนึ่ง ชื่อนายพรานจึ่งขึ้ง ดั้งแดงครับ ซึ่งหมายความว่า นายพรานรูปร่างใหญ่ จมูกแดง เล็งธนูไปฝั่งประเทศลาวครับ ซึ่งมีตำนานเล่าว่า เดิมนายพรานไล่ต้อนควายเงิน จากหลวงพระบางประเทศลาว เพื่อจะยิงระหว่างนั้นควาย ลงมากินน้ำที่แม่น้ำโขงนายพรานก็เล็งธนูเพื่อยิงไป แต่ว่า ไม่โดนครับ ไปดูภูเขาลูกหนึ่ง ด้านหนึ่งทำให้ภูเขานั้น แบนลง จึงทำให้ภูเขาดังกล่าวชื่อภูผาแบนนะครับ ระหว่างนั้นนายพรานก็ยิงธนูไปอีกรอบหนึ่ง แต่ว่ามีชาวบ้านพายเรือมารบกวนสมาธิของนายพราน จึงทำให้ยิงไม่ถูก ไปโดนภูเขาอีกลูกหนึ่ง จึงชื่อว่า ภูผาเงินครับ การที่ชาวบ้านพายเรือ ไปมาทำให้รบกวนสมาธิ นายพรานเป็นอย่างมาก นายพรานจึงโกรธมาก แล้วก็ไป โกยหินจากภูเขา มาถม ที่แม่น้ำโขง ทำให้ ชาวบ้านเดือดร้อนไม่สามารถข้าม ฝั่งโขงได้ครับ ระหว่างนั้นมีเณรองค์หนึ่งเดินมาไปขอร้องนายพราน แต่นายพรานก็ไม่ยอมเชื่อ นายพรานก็ยัง ถมหิน ลงไปแม่น้ำโขงอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ต่อมาเณรก็เลยใช้กลอุบายบอกว่า ขอให้นายพรานเนี่ย ถ้าอยากได้หินเยอะๆ ก็ให้นายขอให้นายพรานเนี่ย ไป ตัดต้นไม้ในป่า แล้วก็ผ่าซี่กลางเพื่อให้นำมาเป็นไม้คาน หาบหินเพื่อ นำมาถมแม่น้ำโขงนะครับ แต่ระหว่างนั้นเนื่องจาก ไม้ไผ่คมมาก ทำให้ ปาดคอนายพรานฮะ เนื่องจากก้อนหินหนักมาก จึงทำให้นายพรานถึงแก่ความตายลง แล้วก็ นายพรานล้มตายลง ในแม่น้ำโขง นอนคุดคู้ในแม่น้ำโขง จึงทำให้แก่งดังกล่าวชื่อแก่งคุดคู้ครับ ส่วนก้อนหินต่างๆที่นายพราน โมโหแล้วก็โยนหิน ลงมาแม่น้ำโขง ก็ทำให้เกิด เป็นแก่งต่างๆขึ้น เช่นแก่งฟ้าแก่งจันทร์ครับ ต่อมาชาวบ้านจึงเรียกแก่งดังกล่าวว่าแก่งคุดคู้ตลอดมาครับนี่คือตำนาน ของคำว่าแก่งคุดคู้ครับ ซึ่งแก่งคุดคู้นี่ก็ถือว่าอยู่สุด เขตแดนสยาม ฝั่งจังหวัดเลยครับเป็นอีกด้านหนึ่งที่ติดแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามคือประเทศลาวครับ และก่อนหน้าโน้นประมาณล้านล้านปีก็น่าจะมีไดโนเสาร์ครับ ทางราชการจึงปั้นไดโนเสาร์เพื่อเป็นที่ระลึก สำหรับตำนานแก่งกุดคูและตำนานไดโนเสาร์หากผิดพลาดประการใดทีมงานต้องขออภัยท่านด้วยนะครับ
ก็เอาเศษหนูไปก็ได้เนาะอะ มีแบงค์ห้าสิบถ้ามีแบงค์ห้าสิบทอนให้หนูเลย คั่ว คั่วเองเหรอหรือว่ารับมา
คนก็จ้างแต่ไม่ได้ทำส่งให้ค่ะแต่รับประกัน
อ๋อ เหรอใหม่ใช่ไหมจ๊ะ
ใหม่แล้วก็กรอบเลยค่ะ
อ๋อ นี่คืออะไรเนี่ย
อันนี้น้ำอ้อยกะทิ
เฮ้อ ที่นี่มีด้วยเหรอ
สิบบาทเองค่ะ สิบบาทเองค่ะ
แล้วเราเราดูจะชิมดู
ห่อห้าสิบบาทชิมดูไหมนิดนึง
ดูจะชิม
ซึ่งก่อนกลับทีมงานได้ซื้อของกินระหว่างเดินทางครับ
ที่นี่จะขายถูก
เราจะไปหาใครนะ กำลังออกไปหาโจโจ้ใช่ไหม
โจโจ้ฮะโจโจ้ โจโจ้มุ่งสู่โกทูสกลนคร
อ๋อ โอเค ไปเลย let's go
ก็ถือว่าจบคลิปเที่ยวแก่งคุดคู้ครับ ทีมงานกำลังจะเดินไปสกลนครเพื่อไปเยี่ยมหลาน และกะว่าจะไปเที่ยวจังหวัดนครพนมเพื่อข้ามไปฝั่งลาวต่อครับ คลิปนี้หากท่านดูจบแล้วขอให้ท่านกดติดตามกด subscribe หรือกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานด้วยนะครับ เพื่อจะได้จัดทำคลิปให้ท่านชมต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ